กัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จอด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  รินไม่ไหวแล้วอะกัน
แน่นนะ
เอออ่ะอ่ะคุณนี่นี่ ทำไมไปแป๊บเดียวล่ะครับ เจอสล็อตไหมฮะ
กลับ
ไม่แวะตลาดซื้อข้าวต้มแล้วเหรอครับ
ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องกิน แล้วนี่จะกินอีกนานไหมฮะ
ครับครับครับ
ขึ้นรถกลับบ้าน
ครับครับ
รินไม่รู้เรื่องอะไรกับจักรด้วยเลยอะ กันเชื่อรินนะ ตอนนี้สังคมตาหน้าไปแล้วว่ารินสมรู้ร่วมคิด นอนเตียงเดียวกันทำไมจะไม่รู้เรื่อง รินไม่เหลือใครแล้วนะกัน
เรื่องนี้คุณต้องพิสูจน์กับสังคมด้วยตัวคุณเองนะ
รินจะสู้คดีค่ะ รินไม่ยอมแพ้นะ ถึงแม้ตอนนี้รินจะไม่เหลือใครแล้วก็ตาม ขอบคุณนะกัน ที่เสียเวลามาฟังริน
ริน พ่อผมไปทำงานกับจักรวาลได้ยังไง
คือ รินแค่อยากช่วยคุณพ่อกับน้องสาวกันก็เลยฝากงานให้กับทั้งคู่ รินขอโทษนะกัน รินแค่อยากช่วยคุณลุงหางาน ถ้ารินรู้ว่าคุณจักรทำงานเร็วซ้ำแบบนั้นนะ รินจะไม่ให้คุณลุงไปทำงานด้วยเด็ดขาด
และตอนนี้เขาอยู่ไหน
ไปกับคุณจักรวาลค่ะ รินก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน รินติดต่อไม่ได้เลย
bugaboo inter